สำหรับคนที่เริ่มฝึกใหม่แบบขั้นจริงจังผมแนะนำให้เป็นตัวนี้ครับอันนี้ Cotman นะ Cotman ก็คือสีน้ำเกรดนักศึกษา 8 ml กับหลอดใหญ่เนี่ย 21 ml แบบไหนคุ้มกว่ากันบอกได้เลยว่าสำหรับผมแบบใหญ่นะครับเหมือนกันพู่กันมันก็มีหลายยี่ห้อเอาที่ให้ผมแนะนำสำหรับคนที่เริ่มใช้ใหม่ๆเลยแล้วกันก็นี่เลยพู่กัน Master Art Renaissance สีเขียวนะครับหัวกลม อ่ะเรื่องสีจบไปแล้วเรื่องพู่กันจบไปแล้วต่อไปเป็นเรื่องของอะไรเรื่องของกูเฮ้ยไม่ใช่ต่อมาเรื่องนี่ถาดสีนะจ๊ะ ตอนซื้อมาไม่มีสีนะพอบีบสีไปแล้วเป็นงี้มีสีอยู่ข้างในช่องเล็กไว้ใส่สีช่องใหญ่ไว้ผสมสีอันนี้ไม่ได้เลอะนะทำตัวอย่างให้ดูตั้งใจนะครับถ้าเกิดซื้อเฉดสีตามที่ผมบอกทั้งหมดควรจะต้องซื้อถาดสีเนี่ยให้มันมีขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ดูจากว่าหลุมเล็กๆเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 24-28 หลุมแต่ถ้าเกิดถาดเล็กมันจะอยู่แค่ 16-20 หลุมแค่นั้นเองมันน่าจะไม่พอกับเฉดสีที่ผมบอกไว้อันนี้ผมซื้อสีมาเพิ่มก็ต้องมาหยอดสีตามนี้เองมันก็ไม่พอไงดังนั้นราคาต่างกันไม่มากซื้อถาดใหญ่ดีกว่าทีนี้เนี่ยวิธีการบีบสีลงถาดจริงๆว่าจะพูดในคลิปนี้เลยแต่คิดว่ามันน่าจะยาวเกินไปดังนั้นเรื่องการบีบสีลงในถาดมันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะขอยกไปพูดใน EP หน้าแล้วกันนะยังไงถ้าเกิดใครสนใจก็รอติดตามคลิปหน้ากันด้วยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับจะได้รู้ว่าไอ้คลิปหน้าเนี่ยมันลงเมื่อไหร่ถาดสีจบไปต่อมาอุปกรณ์ชิ้นสำคัญมีสีมีพู่กันไม่มีกระดาษได้ไงก็ต้องมีกระดาษด้วย กระดาษมันมีอยู่หลายขนาด A1 A0 A2 A3 A4 อันนี้ไปเลือกใช้เอาไม่สำคัญเลือกใช้ตามความเหมาะสมต่อรูปที่เราจะวาดสิ่งที่มันสำคัญคือประเภทของกระดาษกระดาษชนิดไหนเหมาะกับสีน้ำอย่างต่ำๆสุดนั่นก็ควรจะต้องเป็นนี่กระดาษ100 ปอนด์แนะนำเป็นยี่ห้อแคนสันซื้อมาเป็นเล่มเลยเพราะมันมีความหนามากเพียงพอที่จะสามารถอุ้มน้ำได้นะครับกระดาษ100 ปอนด์เนี่ยมันมีชนิดที่มันเป็นกระดาษหยาบกับกระดาษเรียบด้วยอันนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นกระดาษหยาบของแคนสันมันก็จะเป็นหน้าสีน้ำเงินแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นกระดาษเรียบมันจะเป็นหน้าสีเขียวดังนั้นเลือกให้ดีเลือกสีน้ำเงิน texture ของกระดาษหยาบมันจะมีความเป็นหลุมๆอยู่ที่เนื้อกระดาษจับไปจะรู้เลยว่านี่หยาบแน่นอนเนี่ยเหมือนผมจับหน้าตัวเองเนี่ยเห็นไหมเป็นหลุมๆเห็นไหมประมาณนี้เลยมันก็จะช่วยอุ้มน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นสีก็จะไม่แห้งเร็วมากเกินไปจึงเหมาะกับการลงสีน้ำขั้นพื้นฐานแต่อันนี้หมดแล้วนะเอาหน้าปกมาให้ดูเฉยๆที่บอกว่าขั้นพื้นฐานนั่นก็เพราะว่ากระดาษ100 ปอนด์เนี่ยมันมีราคาถูกที่สุดแล้วสำหรับกระดาษที่เหมาะจะเอามาลงสีน้ำแต่มันก็จะมีกระดาษที่มันดีมากขึ้นไปอีกอย่างอันที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นอันนี้เล่มดำหนากว่าเดิมนี่หนากว่าเดิม320 กรัมหน้าตามันคล้ายๆกระดาษ100 ปอนด์ก็กระดาษขาวๆนี่แหละแต่มันจะมีความหนามากเป็นพิเศษหนาต่างกันดียังไงมันจะช่วยทำให้เวลาเราลงสีน้ำทับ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 กันไปเป็น layer เยอะๆๆๆๆเนี่ยซ้อนๆกันไปยิ่งหนายิ่งดียกตัวอย่างเช่นกระดาษ100 ปอนด์สามารถลงสีทับกันได้ประมาณ 2-3 ชั้น 2-3 layer มากกว่านั้นมันก็จะเริ่มยุ่ยแล้วมันจะมีความเป็นขุยๆมันจะมีความเป็นด่างๆงานก็จะเริ่มเละแล้วแต่ถ้ามันเป็นกระดาษ 120 แกรมเล่มดำเนี่ยมันจะลงสีทับกันได้มากกว่าประมาณเท่าหนึ่ง 5-6 รอบถึงจะค่อยเป็นขุยเพราะว่ามันมีความหนามากกว่านั่นเองอุ้มน้ำได้ดีกว่าแต่ก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วมันก็จะมีเกรดกระดาษที่มันดีขึ้นไปอีกอย่างกระดาษอาเช่อันนั้นแบบหลักพันนะเนื้อกระดาษเขาก็จะใช้คนละตัวกันแบบไม่ใช่เนื้อกระดาษดิมันเหมือนแบบเป็นเนื้อฝ้ายหรืออะไรอย่างนี้เลยแล้วแต่ประเภทอีกมันก็จะมีผลต่อความอุ้มน้ำความสวยความสดของสีนะครับบาบาบาซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งขนาดเป็น artist ใช้มากสุดก็เนี่ยกระดาษเล่มดำพอแต่ถ้าเกิดใครคนไหนอยากให้ลองรีวิวคอมเมนต์กันเข้ามาได้อาเช่ผมก็อยากลองใช้เหมือนกันเคยลองใช้แล้วแต่ยังไม่เคยลองเปรียบเทียบอย่างหนึ่งที่ไม่ควรลืมถึงเราซื้อกระดาษเป็นกระดาษหยาบมาเนี่ยมันจะหยาบแค่หน้าเดียวอีกด้านหนึ่งมันจะเรียบดังนั้นก่อนใช้จะต้องเช็คให้ดีๆก่อนว่าด้านไหนหยาบด้านไหนเรียบวิธีเช็คมองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วอันไหนหยาบกว่ากันด้านที่หยาบมันก็จะขรุขระขรุขระหน่อยแต่ถ้าโอ้ใครไม่รู้จริงๆนะด้วยการมองด้วยตาเปล่าลองจับดูก็ได้นะครับว่าด้านไหนมันขรุขระกว่ากันก็ใช้ด้านนั้นแต่ถ้ายังไม่รู้อีกก็เลิกวาดรูปไปนะครับล้อเล่นล้อเล่นอันนี้ก็คือวิธีการเช็คความหยาบของหน้ากระดาษทีนี้พวกอุปกรณ์ชิ้นสำคัญสำหรับสีน้ำนะครับก็จบแล้วสำคัญหมายความว่าไงสำคัญคือควรจะต้องซื้อที่มันมีคุณภาพหน่อยเวลาใช้จะได้ไม่หงุดหงิดต่อจากนี้เป็นอุปกรณ์ที่ควรมีแต่ราคาถูกก็ได้ราคาแพงก็ได้หรือไม่ต้องจ่ายตังค์เลยก็ได้ใช้ของเหลือใช้มีอะไรบ้างอย่างแรกนี่ที่ใส่น้ำ ต้องมีน้ำนะใช้สีน้ำใครไม่รู้บ้างอ้าวน้ำเอาไว้ทำอะไรเวลาเราลงสีไปเหนื่อยๆเราก็กินได้ไม่ใช่อีกแล้วทีนี้หน้าที่มันคืออะไรเอาไว้ใส่น้ำที่ใช้ล้างสีหรือใช้น้ำสะอาดในการผสมสีเจือจางสีดังนั้นมันควรจะต้องมีเผื่อไว้อย่างเงี้ยสัก 2-3 แก้วที่มันใส่น้ำใช้ทีเดียวเลยนะ 2-3 แก้วแบบแก้วนึงไว้ใช้ล้างสีไอ้แก้วนั้นมันก็เลอะไปแล้วใช่ไหมเพราะมันล้างสีไงรวมๆกันเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วแก้วนั้นไม่ควรนำมาใช้ผสมสีนะเพราะว่าไอ้การผสมสีถ้าเกิดเราอยากจะได้เนื้อสีจริงๆของมันมันไม่ควรจะต้องมีอะไรเจือจางอยู่เลยดังนั้นมันควรจะต้องมีแก้วหนึ่งที่มันเป็นน้ำใสไว้ใช้ผสมสีโดยเฉพาะแยกหน้าที่กันอย่างชัดเจนในแต่ละแก้วเข้าใจนะจ๊ะและยิ่งถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยนน้ำก็เปลี่ยนน้ำให้มันบ่อยหน่อยงานมันจะได้สะอาดพอมันไว้แค่ใส่น้ำเนี่ยมันเป็นแก้วอะไรก็ได้ไงอย่างผมเนี่ยก็ใช้แก้วที่มันได้มาจากเซเว่นเนี่ยเก็บไว้ขนาดนี้สะสมก็ไว้ใช้ใส่น้ำไม่ต้องไปเสียตังค์แต่อย่างนี้มันก็พกพาไปได้ไม่สะดวกเพราะว่ามันไม่ pocket มันพับเก็บไม่ได้มันก็เลยมีถังน้ำแบบพับเก็บได้ออกมาเวลาใส่ไปในกระเป๋าวาดรูปมันก็พกพาไปไหนได้สะดวกแต่อันนั้นก็ต้องเสียตังค์ก็ไปเลือกใช้กันเอาเองนะครับอย่างสุดท้ายอุปกรณ์ที่ไว้ใช้สำหรับซับน้ำ จะเป็นอะไรก็ได้ผ้าคีริ้วผ้าธรรมดาฟองน้ำแต่ส่วนตัวผมถนัดใช้ทิชชู่เพราะว่ามันถูกพกพาง่ายแล้วก็ใช้แล้วทิ้งได้เลยโอเคถึงมันจะไม่รักโลกนะครับผมยอมให้สิ่งหนึ่งนะครับบนโลกใบนี้ผมยอมให้กับทิชชู่ใช้ซับสีที่มันเลอะจากพู่กันบางทีจุ่มน้ำสะอาดมามากเกินไปก็ซับได้แต่ข้อเสียสำหรับผ้าหรือว่าพวกฟองน้ำสำคัญสำคัญที่ผมเคยใช้มาเลยนั่นก็คือเวลาผมใช้พวกนี้ซับผมไม่ได้ไว้ใช้ซับจากพู่กันไงแต่ว่าถ้าเกิดงานมันเลอะผมก็ฉีกออกมาปุ๊บแล้วก็ ซับไปในงานด้วยนิดหน่อยเพราะว่าทิชชู่เนี่ยมันสะอาดสุดแล้วสกปรกก็ทิ้งไปได้เลือกชิ้นใหม่ที่มันสะอาดขึ้นมาซับได้ในงานงานมันก็จะไม่เลอะแต่ถ้าเกิดคุณพกแต่ผ้าคีริ้วฟองน้ำมันมีความเลอะของมันอยู่แล้วไงเพราะมันใช้ซ้ำไปเรื่อยๆใช่ไหมคุณลองไปซับดิจากที่มันจะซับงานมันมาซับน้ำตา งานมันเละสีมันก็ลงไปดิสีมันก็ลงไปในงานดิคิดหน่อยดังนั้นใช้ทิชชู่เนี่ยดีกว่าสำหรับผมอ่ะและนี่ก็คือบทสรุปนะครับทั้งหมดของอุปกรณ์สีน้ำที่ควรจะต้องรู้ไว้และควรจะต้องมีก่อนที่ต่อจากนี้ผมจะสอนอะไรที่มันยากขึ้นนะครับในช่องของผมเปลืองตังค์หน่อยที่ผมพูดมาทั้งหมดน่าจะอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาทถ้าเกิดใครมีงบประมาณน้อยกว่านั้นอะไรที่มันปรับลดจากที่ผมบอกมาได้ปรับลดได้ครับอย่างเช่นยี่ห้อสีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีงบประมาณน้อยก็ซื้อตัวที่ถูกกว่านั้นได้ไม่ได้บังคับกันใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็อาจจะมีคุณภาพที่มันแตกต่างกันออกไปนิดหน่อยเอาล่ะสำหรับ Art Trick EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาบีบสีใส่ในถาดกันก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์อยู่เหมือนจะเป็นเรื่องง่ายใช่ครับมันเป็นเรื่องง่ายแต่ผมทำให้มันยากไงให้มันมีเนื้อหาอีกคลิปหนึ่งขึ้นมาไม่จริงไม่จริงมันมีอะไรที่มันเป็น detail อะไรที่มันควรจะต้องรู้มี trick อะไรของมันอยู่ก่อนบีบสีต้องทำยังไงควรจะต้องจัดวางสีเรียงสีกันยังไงอันนี้ก็มีอิทธิพลต่อการที่ต่อไปเราจะเอามันเนี่ยไปลงสีในงานจริงดังนั้นควรจะต้องรู้ไว้นะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มีโทษโปรดฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ด้วยไปให้คนที่สนใจเหมือนกันหรือไม่สนใจก็ส่งไปให้มันรำคาญสำหรับคลิปนี้ Art Trick และ Leboy ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย